ฉันก็รู้ตัวว่าเธอไม่ค่อยจะมั่นใจแต่อย่าไปคิดว่าอะไรไม่ดี ตรงที่เรายืนมันยังไม่สวยสักเท่าไรจะพยายามให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ
ชื่อพัชชา อยู่แก๊งนางฟ้า เอาจริงๆ ในกลุ่มหน้าตาดีสุด อยู่บ้านพุ มาโรงเรียนกับปีโป้ อย่าบอกใครนะ เราชอบทันทัน
ชื่อทาน เป็นนักบาสมาโรงเรียนเหรอ ก็รถประจำ มาที่ก็มากับเพื่อน บ้านอยู่ซอยเรา มาหาได้นะ
ชื่อนนท์ เป็นเพื่อนทัน เป็นคนเงียบๆ บ้านเหรอ ก็บ้านพุมาโรงเรียนก็แล้วแต่อารมณ์นะ มีคนที่ชอบ และไม่ชอบให้ใครมายุ่งด้วย
ชื่อปีโป้ อยู่แก๊งนางฟ้า เพื่อนนางเอกอะนะ บ้านเหรอ อยู่บ้านพลุ มาโรงเรียนขับรถเครื่องอะ
เราเหรอดีโม่ไงเพื่อนนางเอกอะแก๊งเหรอ แก๊งนางฟ้าไง บ้านเหรอสะเดาไง มาโรงเรียนเหรอรถประจำไง ไปละไป
ชื่อจีจี้ เป็นเพื่อนนางเอก อยู่แก๊งนางฟ้า บ้านอยู่สะเดา มาโรงเรียนอะเหรอ ก็รถประจำอะ สวยอะนะ
ดังกับห้ามไม่ให้เด็กร้อง เหมือนกับปวดท้องแต่ไม่เข้าห้องน้ำมันฝืนธรรมชาติรู้ไหม ฉันผิดเองที่ดูดีมากไป
จำไม่ได้แล้วอะว่าเรียนอะไร
ใช่เลย โดนใจฉันเลย
บ้านค่ะ พวกแก
มีอะไรเหรอพัชชา
อะไรมีอะไร พี่คนนั้นน่ะพี่ที่เล่นบาส
พี่ต้มเจียเหรอ
ไม่ใช่พี่ที่เล่นบาส
พี่ดำๆปะ
ใช่ตัวสูงสู
พี่นนนี่ใช่ไหม
ง ไม่ใช่
อ๋อที่หัวโล้นๆป่ะ
ใช่เลย
อ๋อ พี่ธันธัน
พี่ทันทัน พี่ทันทัน พี่ทันทันของพัชชา โอ้ยพี่ทันทันพี่ทันทันของพัชชา
เฮ้อนี่เพ้อตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วนะ เพ้อให้ตายแค่ไหนพี่เขาก็ไม่เดินมาให้แอร์เห็นหรอก
พี่ทันทัน
พี่ธันรักทุกคนครับ
ไปเถอะท่าน
ดูเหมือนพัชชาเนี่ย จะตามดูพี่ธัญธัญทุกวี่ทุกวัน ทุกเวลาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตอนพี่ธัญธัญเข้าห้องน้ำ
กลับบ้านกันดีกว่า
อ่ะหมวกกันน็อกเดี๋ยวเราขอไปเอารถก่อนเนาะได้ รออยู่ตรงนี้นะ
พี่ทันทัน
อะเข้าห้องน้ำยังไม่พอ ยังจะมีตอนพี่ธัญธัญเนี่ยกำลังติวหนังสือกันอีก
พี่ทันทัน
บางทีพี่ธัญธัญไปเล่นปิงปอง ก็ยังจะตามไปดูอีก
พี่ทันทัน
โอเค ไปแค่นี้ละกันสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ
ไปกินข้าวก่อนนะ
ไป
บางทีก็มีการเอาขนมไปให้อีกด้วยนะ เดี๋ยวเจ้าตัวจะรู้ไหมเนี่ยว่าจะมีคนแอบปลื้มอยู่
เฮ้ยทางสะดวกพัชชา การเลย ไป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 เร็วๆพี่ขอจะขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเรียกชาไปต่อนะ
ไปดูกัน ขนมใครวะ
อ๋อ ของอีดอกนั่น
กินมากินมา
เออผมอ้าว ไอเด็กอ้วนนั่นมันน่ารำคาญจริง ขี้แตกแน่มึง ไปนะไปเดินเล่นแถวนี้หน่อยเดี๋ยวดูหนังแป๊บนึง คนไหนชื่อพัชชา
พัชชาค่ะ
ที่ธนาคารฝากมาให้
ขอบคุณค่ะ
แกจะมั่นใจได้ไงว่าพี่ธัญธัญฝากมาให้
สดชื่น
ไปเรียนกัน
โอเค
ไปถึงเวลาแล้ว
นะ
โอเคไป
โอ๊ยเป็นอีโม่จริงๆมันจะปวดท้องอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเนี่ย ผ่านห้องน้ำเลยเข้า
โอ๊ย นี่โม่
ไปเลยไป
จะไม่ไหวแล้ว โอ๊ย โอ้
เฮ้ยเป็นไรมากหรือเปล่า
โอ๊ย โล่งนะ
มากินน้ำกินน้ำ
อ่ะเดี๋ยวไม่แล้ว โอ๊ย ช่วยด้วย
เฮ้ยเป็นไรพัชชา
จะเป็นอะไรเนี่ย
มันจะปวดท้องเฮ้ยพัชชา ห้องนี้ก็ไม่ใช่ ห้องนั้นก็ไม่ใช่เร็วมากไอ้บอสเร็วๆหน่อยดีแล้วต้องไปเรียนต่อเนี่ย ห้องนี้หรือเปล่า
โอ๊ย เพราะอะไรเนี่ย
โอ๊ย
โอ๊ย
นั่ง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 
โอ๊ย
โอ๊ยกินอะไรวะ
โอ๊ย
เหม็น
เป็นไรวะจ๊ะ
อะไรเนี่ย
นีโม่ ปีโป้
อ่ะฮะ
จีจี้ ชื่อถูกใช่ไหมถูก
ถูกสิ
ถ้าพัชชานะ จะขี้ ขนาดนี้
ที่แกยังปวดอยู่อีกเหรอ
พัชชาต้องตาย
เป็นค่ะ
อ๋อนี่แสดงว่าคาบชีววิทยาศาสตร์ของคุณครูมาลินีนี่แกหลับใช่ไหม
ไม่ไหวเลยไม่ไหว
ฮะคาบชีววิทยาศาสตร์ของครูมาลินีมีอะไรหรอ
ก็ใช่ไงก็ครูสอนไว้ว่ามีฮอร์โมนหนึ่งถึงแม้แกจะขี้ให้ตายแค่ไหน แกก็ไม่ตายหรอก
ใช่
ฮอร์โมนอะไรหรอฮะ
ฮอร์โมนนี้มีชื่อว่า ADH
ฮะ ADH มันเป็นยังไงหรอ
Antidiuretic Hormone หรือ ADH มีหน้าที่ควบคุมจำนวนน้ำ โดยการกระตุ้นให้มีการดูดกลับน้ำออกจากของเหลวที่ท่อของหน่วยไต สู่กระแสเลือด ลดปริมาณน้ำปัสสาวะ และทำให้ปริมาณน้ำในร่างกายเพิ่มขึ้น กระตุ้นการหดตัวของเส้นเลือดแดงขนาดเล็ก ในสภาวะที่ร่างกายหลั่ง ADH ออกมามาก แรงดันออสโมติกในเลือดจะสูงขึ้น เมื่อร่างกายขาดน้ำ เช่น การได้รับน้ำน้อย การเสียเหงื่อ เสียเลือด ความเครียด หรือแม้กระทั่งการเสียน้ำจากการท้องเสีย นอกจากนี้ยังมี Mineralocorticoid Hormone ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยรักษาสมดุลของน้ำและแร่ธาตุภายในร่างกาย ฮอร์โมนที่สำคัญในกลุ่มนี้คือ แอลโดสเตอโรน ซึ่งจะหลั่งออกมามากในขณะที่ร่างกายขาดน้ำ หรือความเข้มข้นของโซเดียมในเลือดลดต่ำลง โดยทำหน้าที่กระตุ้นท่อไตให้ดูดซึมน้ำและโซเดียมเข้าสู่กระแสเลือด นอกจากนั้นยังจะขับถ่ายโพแทสเซียมออกสู่ท่อไตอีกด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ใครดูนะ วันนี้พัชชาจะกลับไปขี้ที่บ้านสัก100 รอบเลย แต่ว่าตอนเนี้ย พัชชาไม่ไหวแล้ว โอ๊ยแกปวดท้องไม่หายเลยอ่ะ
อุ้ยมันตั้งนานแล้วนะเว้ยแกกินอะไรตอนเที่ยงนึกดูดี
ก็ไม่กินอะไรมากนะนิดเดียวเองก็มี ก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ราดหน้าข้าวเหนียวไก่ทอดยำลาบลูกชิ้น
ๆโอ้ยพอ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 อะไรที่มันแปลกๆเลยอ่ะที่แกกินแล้วรู้เลยอ่ะ
ก็มีอะไรนะ อ๋อ
อะไร
น้ำพี่ธัญธัญไง
หรือว่า น้ำพี่ธัญธัญ
ไม่หรอก
เฮ้ย
พี่ธัญธัญไม่ใช่คนแบบนั้น
เฮ้ยมันใช่แล้วแหละ
พี่ธัญธัญไม่เชื่อหรอก พี่ธันเป็นคนดีจะตาย
ใช่ใช่
นั่นไงพี่ธันมาแล้ว
น้ำกูอีดอกทันก็ของกูอีดอก
เป็นตุ๊ดเหรอ มันเป็นตุ๊ดเหรอ อยู่กันมาตั้ง4 ปีโรงเรียนเดียวกันเหรอเป็นตุ๊ดเหรอ เป็นตุ๊ด พี่ธันธัน พี่ธันธัน พี่ธันธัน
ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูกแล้วให้ใจของฉันปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจ เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ปลายทาง ความจริงที่ฉันกลัว กลัวการไม่มีเธอ กลัวถึงวันนี้มันเนิ่นนาน เพียงคำว่ารักเธอ มันคงไม่เพียงพอ ให้รั้งเธอไว้ไม่ได้เลยเมื่อเธอจะไป ก็เข้าใจ เมื่อเธอเจอใครดีกว่ามากมายคงไม่ต้องรอ ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ ตรงกลาง
นนท์รถเป็นอะไรอ่ะ
เสือกอีดอก เสือกอีดอก
ทำอะไร น่ารัก ถูกใจหันเธอน้องก็เลย พัชชานะคะ เป็นนางเอก หมายเลข 26 พัชรพันธ์โพทอง ชื่อพัชชาเป็นนางเอก มิสแกนสิงห์บุรี
กู ถ่ายไหมนี่
เพื่อนนางเอกไง
ก็มันขาวอ่ะ
ฮะ
ขาว
มึงถ่ายไหมอ่ะ
ไม่
ด้วย
เราเหรอ มีโม่ไงเพื่อนนางเอกอ่ะ
แก๊งเหรอ
แก๊งเหรอ แก๊งนางฟ้าไง บ้านเหรอ สะเดาไง บางเรียนเหรอรถประจำไง
เอาหรือยัง เอาแล้ว
ฮะ มึงจากไหนอ่ะ